โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โค้ชซูน่านะคะ เช้านี้เราก็อยู่ที่หาดใหญ่นะคะ แล้วก็เราจะเตรียมตัวเดินทางไปที่เกาะหลีเป๊ะสตูลนะคะ ตอนนี้ก็เลยบอกเลยว่า มีแต่คนสวยๆ ผู้นำของเราวันนี้มีแต่คนสวยๆ เห็นไหมคะ ทุกคนบอกเลยว่าสุดยอด เห็นไหมคะ อยากมีโอกาสดีๆแบบนี้มาที่นี่นะคะ Topup2Rich บอกเลยว่าโหสุดยอดมาก กินหรูอยู่ฟรีค่ะ ทุกคนเที่ยวฟรีอยู่ฟรีนะคะ อยากมีโอกาสดีๆแบบพวกเราแบบนี้มาที่นี่นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไป ล่องเรือกันนะคะ จะไปที่ท่าเทียบเรือปากบาลา และเราจะไปที่เกาะหลีเป๊ะกันนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็จะเดินกันแล้วค่ะ ทุกคนนะคะ บอกเลยว่าคึกคักมากเลยผู้คนแบบ นี่ค่ะ คนเยอะนะวันนี้ ให้ดูนะคะว่า นี่ค่ะ เห็นไหมคะเฮ้ยอยู่ข้างในที่รักข้างในก็มี
ขอบคุณมากครับ
นี่นะคะ แล้วก็กำลังจะไป ขึ้นล่องเรือไปที่เกาะไข่ แล้วก็จะไปที่เกาะหลีเป๊ะกันค่ะทุกคนโหของฝากเยอะแยะเลยที่รักขาเห็นไหมคะ โอ้ของฝากเยอะมาก ตรงนี้จะเป็นจุดขายของฝากค่ะทุกคน คนเยอะมากเลย อุ้ยอันนี้
รสชาติ นี่อะไรเนี่ย
อ๋อลูกหยีกวน ของฝากเยอะมากเลยอ่ะ ต้องตอนขากลับนะคะ ทุกคนเราถึงจะได้ซื้อของฝากกัน นี่ค่ะโหขนมน่าอร่อยมากเลย เยอะแยะเลยค่ะเห็นไหมคะ น่าอร่อยมากเลย ไปกินบนเรือเหรอ เราก็จะไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพบกันที่บนเกาะอีกรอบนึงนะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมตัวลงเรือกันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้โค้ชซูน่าก็อยู่ที่บนเกาะตะลุเตานะคะ หลังจากที่เราล่องเรือมาแล้วนะคะ ก็อยู่ที่บนเกาะกันบอกเลยว่าหาดทรายขาวมาก สวยค่ะ เป็นธรรมชาติบอกเลยว่าสวยสุดๆมา จะพาทุกคนเที่ยวดูนะคะ มาเลยมาเลย บรรยากาศสุดยอดค่ะ เห็นไหมคะ หาดทรายสีขาว เนื้อทรายนี่แบบบอกเลยนะคะว่าเนียนละเอียดมาก และน้ำนะคะ น้ำทะเลก็จะเป็นสีฟ้า โหสวยใส นี่ โอเคนะคะให้ดู มีเกาะ ตรงนี้ละสวย โอ้ย สุดยอดมากค่ะ ไม่เคยมาทะเล แต่ครั้งแรกได้มาก็บอกเลยว่าสวยมาก เห็นไหมคะ บอกเลยว่า มันว้าวมากค่ะทุกคน เห็นไหมคะ หาดทรายขาวสวย สดชื่นค่ะ เห็นไหมคะ โอเคนะคะ ทุกคนเก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาฝากนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่บนเรือนะคะ เราก็จะ ไปเกาะไข่กันค่ะตอนนี้ก็เรือออก เรือเร็ววิ่งเร็วมากนะคะ ตอนนี้มันก็จะเป็นประมาณ2 ชั่วโมงถึงค่ะ นะคะบอกว่าสวยมาก เดี๋ยวให้ดูน้ำทะเล ข้างเรือค่ะ เห็นไหมบอกเลยว่ามันวิ่ง เรือวิ่งเร็วมาก ผู้โดยสารเต็มลำเรือนางฟ้าค่ะ นี่ก็เป็นนางฟ้าเริ่มหลับกันแล้วนะทุกคน อันนั้นหลับกันหรือยังคะนางฟ้าอ๋อไม่หลับอันนั้นยังไม่หลับนะคะ ยังส่งเสียงได้อยู่ยังไม่หลับข้างๆยังไม่หลับค่ะ โอ้เรือวิ่งเร็วมากค่ะ ตรงนี้ก็จะมีเพื่อนร่วมทีมกับเราสลบไปหนึ่งนะคะ ทุกคน สลบไปหนึ่งแล้วสงสัยจะมีความสุขแล้วก็ฟินมาก ไม่รู้เรื่องนะ มีความสุขแล้วก็ฟินมาก เมื่อกี้เราก็ได้เป็นหนึ่งทริป โอ้ น้ำค่ะ น้ำทะเลข้างเรือ โอเคนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้โฆษณาก็อยู่ที่เกาะไข่นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าบรรยากาศสวยสุดยอดมากเลยหาดทรายขาว เห็นไหมคะ โอเคนะคะ ได้เวลาขึ้นเรือแล้วค่ะ ตอนนี้ก็มีเรือนะคะ นี่มาจอดเทียบท่าหลายลำมากนักท่องเที่ยวเยอะค่ะ วันนี้บอกเลยว่าอากาศดีสุดๆนะคะ เราก็จะขึ้นเรือกันแล้วค่ะ ได้เวลาขึ้นเรือแล้วค่ะทุกคน โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันทริปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่บนเรือแล้วนะคะ หลังจากเรามาที่เกาะไข่เราก็จะเดินทางไปเกาะหลีเป๊ะนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าสวยสดงดงามมากค่ะลมปลิววังเลยนะคะ นี่ เห็นไหมบอกเลยว่าสุดยอดมาก น้ำทะเลค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูข้างหน้านะคะ ใช่นะคะข้างหลังก็จะเป็นน้ำแบบเรือน้ำทะเล สวยมากค่ะวันนี้บอกเลยว่าไม่เสียหลายไม่เสียแรงที่เรามานะคะ บอกเลยว่าทริปดีๆแบบนี้ ถ้าเรามีเขาเรียกว่าเที่ยวคนเดียวไม่สนุก
ต้องเที่ยวเป็นทีม
ต้องเที่ยวเป็นทีมเที่ยวกับพวกเรานะคะ Topup2Rich บอกเลยว่าสนุกสวยสบาย นี่นะคะ ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะนางฟ้ายังอยู่เหมือนเดิม เที่ยวเป็นทีมสนุกสวยสบายสนุกสวยนะคะ
บอก มาเมื่อไหร่ก็มาได้
ใช่แล้วมาเป็นทีมบอกเลยว่ามันสนุกมาก เที่ยวคนเดียวเที่ยวเมื่อไหร่ก็ได้นะจ๊ะเที่ยวคนเดียวเมื่อไหร่ก็ได้นะจ๊ะถ้าเรามาเป็นทีมบอกเลยว่าสวยสุขสบาย